อ่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ก็วันนี้จะพามาเลยห้องแพลตินัมนะ ก็จะมาเป็นคลิปสั้นๆนะครับ กลัวไม่มีอะไรลง อ่ะจากที่ดูรีวิวอีเวนต์ไปแล้วก็รู้สึกไงครับกับ การเปิดคริสตัล <laughs> ได้ 40 ทุกอันเลยนะฮะ โอเค อุ้ย เจอคูณ 5 ได้อย่างนี้นะฮะ มา เดี๋ยวเรากัน 7 ก่อนดีกว่าครับ โอเค โอ้โห อันนี้เป็นสายล้มนะครับ เขาไม่มีโขงเนาะ ก็ต้องระวังเหมือนกันครับ เจอป้ายแดง เดี๋ยววันนี้มาสั้นๆนะครับ สัก 5 เกมแล้วกันเนาะ กลัวไม่มีคลิปลงครับ เขาเบอร์ 12 มานะครับ แล้วก็ โอ้โห อย่างนี้ผมตายแล้วเนี่ย แลนด์มาร์คเขาเยอะขนาดนี้ ผมต้องวางเมืองข้างหน้าแล้วครับ ไม่งั้นผมไม่รอดแน่นอน ผมอยากจะลองเบิ้ล4ก่อนครับ ผมต้องวางแลนด์มาร์คไว้ก่อนอะไม่งั้นผมตายอะ โอเค เบิ้ล2ได้ปะ ได้2อยู่ครับ ผมอยากเก็บคู่ไว้เบิ้ลครับ เพราะเรายังมีเบิ้ลอีกใช่ปะ ผมเล็ง 9กันครับ เล็งบินแม่งเลย ตอนนี้เรามีเบิ้ลอยู่นะครับ ก็เก็บเบิ้ลมาได้อยู่ เดี๋ยวรอเขาเดินก่อนครับ ถ้าเขาไปตรงไหนผมจะไปตัดตรงนั้น นะ โอ้เขาลงจุดนี้ว่ะ เล็งดูดเราแน่นอนอ่ะ ไม่มีไกด์ โอเค โอ้ ใจร้ายอ่ะ เอื้อ เออ สั่นติดอยู่ครับ งั้นเราไปเอาตรงนี้แล้วกันครับ เราเอาเมืองก็เลย อ่ะ วางตรงนี้ครับ กันเขาเบอร์12มา เขาก็เล็ง5เนาะ ตอนนี้เรามีเบิ้ลอยู่นะครับ เราสามารถเก็บเบิ้ลไว้ได้อยู่ งั้นเดี๋ยวเราเล็งเบิ้ล12ไปเลยครับ เบิ้ลเลยยังเก็บไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราเล็งเบิ้ล10ดีกว่าครับ ลุ้นป้ายแดงดีกว่าเนาะ อ่ะ ป้ายแดงออกครับ ก็ซื้อตรงนี้ครับ อันนี้คือออฟเบิ้ลเรายังไม่ได้ใช้นะ ไอ้เบิ้ลเราอะ เรากันตรงนี้ดีกว่าครับ กันเขาเบิ้ล4ดีกว่า เพราะว่าเบิ้ล2เนี่ยอาจจะเบิ้ลไม่ได้เนาะ เรากันเบิ้ล4ดีกว่าครับ แล้วก็เล็ง11ครับ นะฮะ <laughs> คือไอ้เบิ้ลที่เราซื้อมาตาแรกนี่เรายังไม่ได้ใช้เลยนะ เรากดขี้ไว้รัวๆเลยครับ กดขี้เก็บเบิ้ลไว้นะครับ อ่ะ ตาแรกผ่านไปนะครับ เดี๋ยวมาดูตาที่2นะฮะ เบิ้ลดีมากเลยตาเมื่อกี้ ไอ้ที่เราเบิ้ลเนี่ย เบิ้ลเรายังไม่ได้ใช้เลยนะเว้ย skill เบิ้ลเราออกนะครับ เบิ้ลรัวๆ แบตผมจะพอถึง5เกมไหม เดี๋ยวมาเล่นส่งท้ายไอ้นี่ดีกว่าครับส่งท้ายไอ้เจ้าตัวแอตตานะเพราะว่าแอตตา buff จะหมดนะครับ buff เหลืออีก2วัน หมด buff นี่เจอสายล้มดูดนี่ขี้แตกแน่นอน <laughs> ตอนนี้ buff ยังอยู่ครับเราไม่กลัวสายล้มมาบอกเลยจะมาฮีโร่อะไรก็มาเถอะ นะไม่กลัวโอดินก็มา แต่ buff หมดนี่อาจจะมีเสียวอยู่นะ buff หมด เจอเขาบินมาดูดนี่ปักธงดูดนี่ก็ขี้แตกเหมือนกันครับ แต่ตอนนี้เราเฟี้ยวกว่าครับเรามีการ์ดดำนะฮะโอ้โห พูดปั๊บมาปั๊บเลยนะฮะสำหรับคุณลูกเจี๊ยบนะฮะ เพชรหมด auto หน่อย <laughs> เฮ้ย มันจะ auto ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ อ่ะ เขาสวัสดีมาก็สวัสดีกลับครับ option นี้เรียกว่าสวยมากเลยนะฮะ มีหมวกตัดนางฟ้า ป้ายแดงดูด แล้วก็เขียนแบบออกเกาะแล้วก็ไกเบิลนะฮะแหม เดียวว่าตกทีนี้ขี้แตกเลยทีเดียว โอ้ ผมลองเบิ้ล4ดีกว่าครับ โอเค60นี่ชิบหาย เบิ้ล8ดีกว่า <laughs> ทอย8ออก3กูจะบ้าตายทอย8ออก3ยังดีกว่าตก4นะครับตก4นี่ก็คือ ซวยอ่ะ ถ้าผมทอย12เนี่ยผมลง9แน่นอนผมเลือกที่จะเบิ้ล4ดีกว่า เบิ้ล2โอ้ยนึกว่าออก5โอ้ ผมกลัวเขาเบิ้ล12มากครับเพราะฉะนั้นผมจะกันตรง นี้ก่อนละกันครับ กันเพื่อที่จะไม่ให้เขาเบิ้ล12มานะครับ ไม่รู้จะเบิ้ล10หรือเปล่า <laughs> เบิ้ล2แทนเว้ย ร้ายกาจเว้ย เราน่าจะกันจุดสตาร์ทเนาะระวังผิดเมืองมั้งครับ โอ้ ไม่ติดว่ะ ระวังผิดเมืองครับเราน่าจะกันจุดสตาร์ท ไม่คิดว่าเขาจะเบิ้ล2ได้ไง ขังไม่ออก <laughs> คืออยากจะบอกว่าขังไมโลนี่มันเน่านะเว้ย ขังมันเน่าครับแต่ว่าถ้ามันขังทีเนี่ยก็โหดนะ แต่ขังมันออกยากครับตัวนี้บอกว่าขังออกยาก เดี๋ยวเรา12ดีกว่าเนาะ
ตาฉันแล้ว
12ไปเลยครับ โอเคครับเบิ้ลออก
12
ถ้าป้ายแดงออกเนี่ยเราน่าจะจบได้อยู่นะ
ตาฉันแล้ว
เล็งเลยตีวะ เล็ง11ไหม11เลยครับ ลุ้นป้ายแดงอย่างเดียวครับจังหวะนี้ ป้ายแดงออกนะฮะ ซื้อเลยซื้อเลย
พื้นที่ สร้างแลนด์มาร์ค
เราดัก นี่ดีกว่าฮะ ไม่ให้เขาเอาเมืองเราดักไว้ก่อนครับ ตาหน้าเนี่ยเราเบิ้ล4ได้นะ
12
<laughs> ไม่ให้ลงเอา8ไปเอา12ซะงั้นฮะ เฮ้ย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 
ที่ถูก
อย่างนี้นี่ไม่ดีนะครับเจอเบิ้ล6นี่ก็คือจบเลยเหมือนกันนะเนี่ย เบิ้ล4ว่ะ เล่นโคตร safe อะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ชิบหายแล้วครับเราประมาทเขามากเกินไปว่ะ เล็ง3เลยอะ <laughs>
เจ๋งอะ
ตอนนี้มีอยู่ทางเดียวที่เราจะจบได้ก็คือเราต้องเบิ้ล4นะครับเบิ้ล4แล้วก็เบิ้ล2
ตาฉันแล้ว
นะเบิ้ล4อยู่
ตาฉันแล้ว
เพื่อนๆคิดว่าเราเบิ้ล2ได้ไหม กดคู่แล้วกันครับเบิ้ล2อึ๊บ โอเคครับเบิ้ล2ได้
2
ก็จบกันไปนะครับ ก็บอกแล้วว่าแอตตามี buff มันโหด สายลงไม่กลัวหรอกแต่หมด buff นี่ต้องเปลี่ยนตัวเล่น หมด buff นี่เปลี่ยนตัวผมว่าเล่นเป็นโคอี้ก็น่า work อยู่นะ โคอี้มีการซื้อต่อนะครับ ตอนนี้ buff นางใกล้หมดแล้วต้องใช้คุ้มหน่อย แบตเราน่าจะอยู่ได้อีกนิดๆหน่อยๆครับ
มาดูกัน
เนี่ย
ก่อน
เจอสายลมแบบบอกเลยว่ายิ้มแฉ่ง
ทอยลูกเต๋าเลย
เจอสายลมนี่ยิ้มเลยครับเพราะว่าเรามีการ์ดดำไง
ตาฉันแล้ว
เฮ้ย ทำไมเขาไม่ใส่แปน <laughs> เขาเล่นเซตของเขาทำไมเขาไม่ใส่แปน
2
แล้วจะดักช่องไหนดีวะเขาไม่ใส่แปน เบอร์2ครับ ถ้าเจอสายอย่างเงี้ยผมว่า เราเอาหลุมดำดักเมืองแพงได้ครับ เขาเบิ้ล10มานะครับ เขาสร้าง2หลังปะสร้าง2หลัง <laughs> โคตรชั่วร้ายอ่ะ โคตรชั่วร้ายเลย สร้าง2หลังว่ะ
พื้นที่ถูกยึดไปแล้ว
นี่ฮะเรามีออปป้องกันนะครับก็ ปลอดภัยครับมีออปป้องกันอยู่สบาย คุ้มนะครับคุ้มที่หาออปป้องกันคุ้มมากเลย ได้ใช้ประโยชน์ก็แบบนี้แหละออปป้องกัน
12
ดักตรงนี้ก่อนครับเบิ้ล2ต่อ
Double 2ตาฉันแล้ว
ผมอยากตัดเมืองเขามากเลยว่ะ11เนาะ เผื่อไปต่อออกครับไม่มีอะไรมากถ้าไปต่อออกเนี่ยแล้วก็จบได้
ไม่นะ
ไม่ออกครับแล้วไป
ยึดพื้นที่ 9
ผมเล็งเมืองข้างหน้าดีกว่าครับ เนี่ยเริ่มสร้าง3หลังแล้วโอเค
ตาฉันแล้ว
เล็ง 9เนาะ โอเคครับ ผมเล็งเบื้อง2แล้วกันครับเพื่อลุ้นป้ายแดงเหมือนเดิม
Double 2ตาฉันแล้ว
12ครับ หมวกมาดีเยอะแค่ตานี้
12ตาฉันแล้ว
โอ้โหหลุมดำไม่ออกกะจะดักเมือง10นี่ทอยสดยากอยู่นะ ได้ปะ เบิ้ลอีก
Double 10ตาฉันแล้ว
เล็ง11ดีกว่าครับกลัวทอย3มันออก5มากเลยเล็ง11ดีกว่าเนาะ อ่ะ12ครับ
12
ตอนนี้เราไปทับตัวเขาไม่ได้ดิ อ่ะเล็งนี้ดีกว่าฮะ ไม่รู้ป้ายแดงจะออกให้เราป่ะนะถ้าเราซื้ออย่างนี้ น่าจะออกอยู่นะป้ายแดง
ตาฉันแล้ว
ไม่ออกนะครับ
สร้างแลนด์มาร์คดำ เย้
10เมื่อกี้ไม่น่าเบิ้ลเลยอะ
Double 12
เขาเบิ้ล 12มานะครับแพงอยู่นะ
เจ๋งอะ
<laughs> เขาเอาเมืองนะเขาไม่มาตัดเราเว้ย
เย้
ทำไมเขาไม่มาตัดเราเงินเขาไม่พอเนาะ
พื้นที่ถูกยึดไปแล้ว
งั้นเดี๋ยวเล็ง step เดิมแล้วกันครับเบิ้ล2เนาะกดคู่ไปครับ2 4 6ได้หมดนะออก2เนี่ยก็ยังได้ลุ้นป้ายแดงนะครับออก4ก็ยังได้ลุ้นจบเมือง อ่ะ
Double
ป้ายแดงออกปะ
ตาฉันแล้ว
ไม่ออก <laughs> ทำไมเราไม่เบิ้ล12จบวะ
สร้างแลนด์มาร์ค
กันนี้แล้วกันครับเพราะว่าเมืองนี้มันถูก เมืองนี้มันแพงกว่า อ่ะ10ไปเลย เบิ้ลอีกแล้ว
10
<laughs> เบิ้ล10 9ได้ปะ10อีก
10 เสี่ยงดวง
เราทอยพลาดเองครับเราทอยพลาดเอง
Double
แต่เขาจบเราไม่ได้แล้วครับเพราะว่าเขาไม่มีเงินตัดเราละ แต่ถ้าเจอเบิ้ล4แล้วดูดไปนี่ก็ไม่แน่นะ โดนเด้งเข้าเมืองแพงครับ แต่การ์ดดำเรายังมีอยู่มั้ง ใช่ปะ <laughs> เอาป้องกันนี่อีกจะบอกว่าออกดีมาก
ตาฉันแล้ว
เล็ง9นะครับจบเกมไปเลย9 <laughs> ออก5เอื้อ โอ้โหนี่ มีแผนไว้เฮ้ย
ตาฉันแล้ว
12มาเลยครับ จบเกมหน่อย
2
<laughs> อ่ะ โอเคครับเรายัง คืออย่างที่บอกว่าตัวนี้มันโหดตัวที่ว่ามีการ์ดดำนะครับแอตตา แต่ถ้าการ์ดดำหมดเนี่ยก็อาจจะไม่แน่นะอาจจะโดนดูดได้ภายในช็อตเดียวนะครับ อาจจะต้องใส่โล่มาเล่นน่ะ <laughs> ใส่โล่มาเล่นกันสายดูดนะครับ แต่ถ้าเจอไกด์ก็หนักนะครับเจอไกด์ก็หนัก ถ้าเจอไกด์เนี่ยเจอแม่เหล็กในเกม เดี๋ยวก่อนถ้าเจอแม่เหล็กในเกมดูดนะครับเราจะโล่เราจะไม่กันให้นะเพราะว่ามันเป็นของในเกม เป็น item เฉพาะ map นะครับโล่จะไม่กันให้ แต่ถ้าเป็นพวกแม่เหล็กที่เราใส่มาเล่นเนี่ยมันจะกันให้นะครับโล่ แต่ถ้าเป็นพวกแม่เหล็กในเกมเนี่ยที่มันดูด3ช่องดูด2ช่องเนี่ยอันนี้คือไม่กันให้นะครับ
สวัสดีค่ะ
อีกสัก2เกมแล้วกันครับ เรียกได้ว่าชนะรัวๆเลยนะฮะเจอแอตตา
ได้ก่อนที่สอง
อยากเจอแบบพวกดาร์คเมฮิโร่อะ <laughs> เรามีการ์ดดำมันไม่กลัวครับมีถ้าเจอดาร์คเมฮิโร่ ใครวะเนี่ย GW อันนี้เป็นคำทักทายของภาษาอินโดมั้งครับไม่ใช่ภาษาไทย
Double 6
ดูแล้วน่าจะเป็นภาษาอินโดนะ
พลังคริสตัล 9
มีหลุมดำปะมีด้วยวะ
ตาฉันแล้ว
ออปชั่นอย่างเถื่อน เล็ง10ประกันครับ น่าได้10อยู่
10ไม่นะ พื้นที่ตาฉันแล้ว
ผมโหหลุมดำไม่ออกว่ะ <laughs> เบิ้ล4แล้วกัน
Double 4
เดี๋ยวเราเล็ง9เลยครับเราจบเกาะไปเลยเนาะ
ตาฉัน
ขู่เกาะกันนะขู่เกาะ ถ้าเขากัน5เนี่ยเราก็จะเอาเบิ้ล2นะครับ เขากัน5ปะ ขอเบิ้ล4เว้ยอันนี้ไม่กันเกาะว่ะ แม่ ใส่วัดใจเนี่ยไม่กันเกาะ
Double
<laughs> เบิ้ล10เบิ้ล8ลงคุกสิจ๊ะ
แล้ว
เดี๋ยวเราเล็งเบิ้ล4ดีกว่าครับ เบิ้ล4เนาะเพื่อลุ้นป้ายแดงออกครับ
4
เราพยายาม save การ์ดดำไว้ก่อนครับ
ตาฉันแล้ว
เบิ้ล2มั่งเลยครับ การ์ดดำไปก็ช่างมัน
2
มือนี้แพงครับการ์ดดำไปก็ช่างมัน
พื้นที่ สร้างแลนด์มาร์ค
ผมว่าออกมาเขาน่าจะได้9อ่ะ
สร้างหลุมดำ
มีเงินซื้อป่ะเนี่ย
ใช้การป้องกัน
ต้องใช้นางฟ้าครับแพงมากเลยเมือง
พื้นที่ สร้างแลนด์มาร์ค
อ่ะวางที่เดิมแล้วกันครับ
สร้างหลุมดำ
ออก11
ตาฉันแล้ว
อ่ะอุ๊ยมือถอยเบาไป มือกระตุก
Double 2ตาฉันแล้วสร้าง
มือกระตุกครับเมื่อกี้จะกดคู่มือมันกระตุกไป2เฉยเลย อ่ะงั้น4ต่อครับ
Double
โอเค
สร้างแลนด์มาร์ค
ผมการตรงไหนดีวะ <laughs> การคาร์บอน12ไหม อ่ะ การตรงนี้แล้วกันครับมั่วคิดไม่ออก อ่ะได้4อยู่ครับโอเคลุ้นโข่งต่อนะครับ โข่งต่อก็ไป8นะ โอเคฮะ โอ้ไม่ได้8
เสี่ยงดวง
ระวังผิดเมืองเปล่าวะ เอ้ยไม่แน่เวตานี้ไม่แน่ไม่แน่ เบิ้ล เบิ้ลโคตรดีเลย เขา12มานะครับ ผมว่าผมต้องจบลายแล้วแหละผมต้องรีบไปจบลายแล้วครับถ้าอยู่อย่างนี้นี่ผมอาจจะแพ้ได้ เพราะว่าเมืองเขาจบได้แล้วครับ ขยับไม่ติด เรียบร้อย เบิ้ล2ก่อนครับ น่าได้2อยู่ ทีนี้ก็ต้องลุ้นครับลุ้นว่าเขาจะเขย่าติดหรือเปล่านะ อย่าเลยลูก ให้พ่อชนะเถอะตานี้ พีซ อย่า ชนะ <laughs> อ่ะ วันนี้ฟอร์มดีมากครับชนะรัวๆเลย
สวัสดีค่ะ
อ่ะอีกสักเกมแล้วกันเนาะเป็นเกมสุดท้ายนะครับ โอเค ก็บางคนถามนะว่าเพชรเยอะนี่พี่ปั๊มหรือเปล่าพี่โปรหรือเปล่านะครับก็คือ บอกได้เลยว่าผมเล่นห้องแพทนะครับผมขยันเล่นห้องแพท วันหนึ่งเนี่ยผมเก็บแค่วันละ500ครับผมไม่ได้เก็บเยอะ ก็ถ้าใครที่ขยันเล่นห้องแพทครับก็จะรู้ว่าเพชรมันหาจากห้องแพทเนี่ยแหละ นะครับ หาวันละ500นี่ก็เหนื่อยนะ สร้างไปเลยไม่ออกว่ะไม่น่าสร้างเลย ไม่น่าเลยเรา ออก8ไปจุดสตาร์ท แลกเมืองครับ โอ้ย เจอโคอี้สายเมืองแพงนะครับตกทีนี่ก็คือตาย อย่างเขียดนะครับ แต่เราบอกเขาว่าเจอโคอี้เราไม่เท่าไหร่ครับ เรามีนั่นอยู่เรามีไอออฟซื้อต่อเมืองโคอี้อยู่ครับเราไม่ต้องกลัว เบิ้ล4ว่ะ ผมกลัวลายนู้นมากเลยครับกลัวลายนู้นอยู่นะเพราะว่าลายนี้เป็นแลนด์มาร์คแล้วครับ ผมต้องไปกันแล้วแหละ นะกันเมืองก่อนครับ แต่ธงเขาไม่ออกว่ะ
ตาฉันแล้ว
ธงไม่ออกโคตรซวยเลย
Double 12
อ่ะเดี๋ยวผม12ดีกว่าครับ
ตาฉันแล้ว
โอ้ออก10ว่ะ
Double 10
<laughs> ออกเกาะล้างไม่ออก กันเกาะเปล่า ไม่กันฮะ ไม่มีป้ายแดงนะครับสบายไป
ตาฉันแล้ว
ออก8อย่างนี้ซวยละซวยละซวยละ เขาเบิ้ล4นี่สร้างแล้วแปลนออกนี่มา10จบได้เลยเนี่ยออก8รอดไป
ตาฉันแล้ว
12 กันครับ
Double 12
ผมเอานี่ดีกว่าครับเอาแม่เหล็กดีกว่า3ช่องโอเค
เลือกพื้นที่ติดตั้งแม่เหล็ก
ไม่เขย่าเรานะ เดี๋ยวตาหน้าผมจะต้องเล็งเบอร์12ครับ
ตาฉันแล้ว ตาฉันแล้ว
ไม่ออกเลย12เนาะ อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวเรามาดู option เราครับว่าจะออกหรือเปล่านะซื้อต่อเมืองโคอี้
ไม่นะ ตาฉันแล้ว
ซื้อไม่ออก <laughs> โคตรซวยเลย
9
ซื้อไม่เข้าอ่ะ นะฮะ เสียใจอ่ะซื้อไม่เข้า
เลือกพื้นที่สร้างอาคาร3หลัง
<laughs> นี่นะครับ 50% ป้องกันการโจมตีและสลายการป้องกันซื้อต่อ อย่างนี้เสร็จเลยครับซื้อต่อเราไม่เข้าซื้อต่อเราซื้อไม่เข้าอ่ะเบิ้ล2แล้วกันครับ
Double 2
ไปแดงออกปะ โอเคไปแดงออกนะครับ
พื้นที่ สร้างแลนด์มาร์ค
ผมกันคู่แล้วกันครับผมจะจบแล้วกัน โอเคออก9อยู่ กลัวเขาตัดลายมากกว่านะ
สร้างแลนด์มาร์ค
แต่เขาน่าจะตัดเราครับเขาไม่น่าจะเสี่ยงจบลายมั้ง เขาวัดว่ะ ถ้าเขาวัดผมก็ต้องวัดอ่ะผมก็ต้อง12ครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
12ไปครับ
Double 12
ขอซื้อต่อเข้าหน่อยเถอะ
ไม่นะ
นะ โอเค
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
10 นะครับ 12แน่เลย อุ้ยถอยแรงไป
12ตาฉันแล้ว
6แล้วกันครับ ไม่น่าเบิ้ลนะ
8
โอ้ ออกเกาะเราไม่ออก2เกมติดเฮ้ย2รอบติด
4
สวยมากเลยออกเกาะไม่ออก
6
ไปต่อไหม ไปต่อหรือเปล่า ไปต่อไหม โอเคไปต่อออกนะครับก็จบเกมกันไป โอเค โอเคครับวันนี้ฟอร์มเรามาดีเว้ยชนะ รัวๆเลย อ่ะ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปห้องแพลตินัมเนาะ ก็ เพชรเยอะเนี่ยหาจากห้องแพลตินัมล้วนๆนะครับไม่ได้ปั๊มไม่ได้เปิดโปรอะไรทั้งสิ้นนะ โอเคนะครับ โอเคครับผมก็ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิป เกมรีวิวเนาะ โอเคครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจคลิปเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อ่ะก็อยากจะลองเสนอเซตอะไรก็ลองคอมเมนต์บอกใต้คลิปนะถ้าผม จัดให้ไหวผมก็จะจัดให้นะครับแต่ถ้ามันจัดไม่ไหวจริงๆก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ โอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ